หลายร้อยปี เพื่อจะสืบสานประเพณีสงกรานต์กันเอาไว้ครับ
ค่ะ ก็เป็นภาพบรรยากาศนะคะที่ชาวบ้านตำบลควนอำเภอปะนาเระจังหวัดปัตตานีค่ะ อันนี้เป็นพิธีการตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งแด่พระสงฆ์นะคะ เนื่องในวันสงกรานต์หรือว่าวันขึ้นปีใหม่ไทยเมื่อวานนี้ ก่อนที่จะร่วมกันแห่ผ้าอังสะขึ้นไปบนภูเขา วัดควนนอกค่ะ แล้วก็มีการวนรอบองค์พระเจดีย์พระบรมสารีริกธาตุอายุหลายร้อยปีนะคะ ซึ่งองค์พระเจดีย์ของวัดควนนอก มีตำนานเล่าขานแบบนี้ค่ะคุณผู้ชม คือจริงๆเนี่ยเมื่อหลายร้อยปีที่ผ่านมาชาวบ้านที่ตำบลควนนะคะเขารวบรวมเอาข้าวของทรัพย์สินเงินทอง ตั้งใจว่าจะนำไปสร้างพระบรมธาตุเจดีย์ที่วัดพระบรมธาตุวรมหาวิหารที่จังหวัดนครศรีธรรมราช ก็พากันออกเดินทางจากที่ตำบลควนอำเภอปะนาเระไปนครศรีธรรมราชค่ะ แต่ปรากฏว่าพอไปถึงนครศรีธรรมราช องค์พระบรมธาตุเจดีย์สร้างเสร็จแล้วค่ะ ก็เลยต้องพากันกลับนะคะแล้วข้าวของทรัพย์สินเงินทองที่เอามารวบรวมกันไว้ล่ะ
อืม ครับ
เดี๋ยวมันจะเสียความตั้งใจนะคะ ก็เลยนำมาสร้างเป็น พระ แล้วก็องค์พระเจดีย์ที่วัดควนนอกบนภูเขาแห่งนี้ซะเลยนะคะ ก็ถือซะว่าเป็นเรื่องของความเลื่อมใสศรัทธาที่มีต่อองค์ต่อพระพุทธศาสนาด้วยนะคะ และอย่างที่คุณผู้ชมเห็นค่ะ หลังจากที่แห่ผ้าอังสะไปห่มพระพุทธไสยาสน์แล้ว ก็ยังมีนี่ค่ะ การแห่ผ้าแดงนะคะ เพื่อไปห่มให้กับพ่อแก่ยักษ์รูปปั้นยักษ์ขนาดใหญ่นะคะ ซึ่งชาวบ้านเขาสร้างไว้เพื่อเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจ เพื่อให้พ่อแก่ยักษ์ได้ปกปักรักษาหมู่บ้านด้วยค่ะ
แห่ผ้านี้เราจะทำเป็นประเพณีสืบทอดกันมาทุกวันสงกรานต์ทุกวันที่ สิบสาม เมษายนของทุกปีนะคะ เอ่อเราถือว่าเป็นเป็นเป็นวันสงกรานต์แล้วก็จะได้มีบุตรหลานนะคะ บุตรหลานญาติพี่น้องนะคะที่อยู่ต่างจังหวัดที่อยู่ ไกลๆนะคะหรือว่าต่างประเทศอะไรแบบนี้นะคะอยู่ได้มาร่วมทำบุญสืบทอด สืบทอดวัฒนธรรมอันนี้ให้ยั่งยืนตลอดไปค่ะ
จากที่จังหวัดปัตตานีนะคะพาขึ้น